การละนานเล่าขานเด็กชาย เกิดมามีร่างกายผุพอง แต่จิตใจดังทองเรืองรอง ใช้สมองคิดแต่สิ่งดีท้าวแสนปมเขาเป็นคนดี เขามีแววฉลาดเกินใครท้าวแสนปมเขามีน้ำใจ พวกเราจำไว้เป็นแนวทางทำตามอย่างคนดีท้าวแสนปม
หลังจากที่แสนปมได้เข้าไปช่วยจ้อยลูกของนายพรานจากการถูกงูกัด นายพรานจึงตอบแทนแสนปมด้วยการให้ที่พัก และช่วยแสนปมในการปลูกผักต่างๆเพื่อนำไปขาย
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้เงาอะไรนั่นใครเหรอฮะ
โอ้
ท่านเป็นใครกันน่ะทำไมถึงช่วยเราล่ะ
ตอนนี้เจ้าอย่าเพิ่งรู้อะไรเลยอีกไม่นานเจ้าก็จะรู้เอง
1 บวก 2 ลบด้วย 9
พูดมาสิ เป็นยังไงบ้าง
ว่ายังไงล่ะท่านโหรหลวง
คือวันหลังจากที่ข้าพเจ้าได้นำเรื่องที่พระธิดาฝันไปคำนวณบวกลบคูณหารทำ square root แล้วได้ความว่า คือพระธิดากำลังจะได้คู่นะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเป็นความจริงแล้วท่านโหรหา
ฟันธงเลยพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยถึงเวลาแล้วสินะเจ้าว่ายังไงจันสุดา
ถุงทองนี่เราจะต้องแต่งงานจริงๆเหรอเนี่ย
แล้วพระธิดาคิดยังไงล่ะเหมียว
บางทีเราก็อยากแต่งนะแต่เราก็ไม่อยากจะจากพ่อแม่ของเราไปและคนที่จะเป็นคู่ครองของเราจะเป็นคนแบบไหนกันนะ
ลุงวางตรงนี้นะจ๊ะลุง
เออตรงนั้นแหละ นี่ข้าถามจริงๆเธอเจ้าใช้อะไรปลูกผักเนี่ยฮะผักของเจ้าถึงได้ออกมาผลใหญ่โตดูน่ากินไปหมดเลยอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอกฉันก็ปลูกไปตามธรรมดานั่นแหละจ้า
แหมไม่ยอมบอกเคล็ดลับเอาละเสร็จแล้วเจ้าก็ไปได้แล้วล่ะไป
จ้าลุง
นี่เองรู้หรือเปล่าว่าพระธิดาเนตรนภาจะอภิเษกสมรสแล้วนะเว้ย
ฮะ อ๋อ อืมหอจริงเหรอเราจะอภิเษกกับใครอ่ะ
จริง แม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ข้าอ่านข่าวมาว่าโหรหลวงทำนายไว้อย่างนั้น
อ๋อ เฮ้ยอย่างนี้ข้าก็ไม่หวังอะเนี่ย
นี่
เออมีจริงเหรอไม่โกหกนะ
แม้แต่จะต้องไปเกิดใหม่อีก10 ชาตินะ
อ่ะ โถ่
อะไรเนี่ย ฮะ
โอ้โห คอมเป็นไรอีกล่ะฮะมีเรื่องอะไรอีกล่ะฮะดูดิ อ๋อเรื่องนี้นี่เองเอาล่ะถึงเวลาที่เจ้าจะได้สิ่งที่เจ้าต้องการแล้วล่ะนะแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายกรรมเก่าของเจ้าทั้งคู่นะมีเยอะเจ้าจะต้องผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยตัวเองนะรู้ไหมเจ้าแสนปม
หม่อมฉันไม่กินนะเพคะ
โอ้ยแสบแก้วหูอ่ะโอ้ยอะไรล่ะลูก
หม่อมฉันไม่กิน หม่อมฉันไม่กินเพคะ
ทำไมถึงไม่กินล่ะลูกจ้าลูกจ๋า
ก็อาหารเหล่านี้ไม่ถูกใจหม่อมฉันเลยนะสิเพคะเสด็จพ่อ
เรื่องมากจริงๆเลยอะไรกันนักกันหนานะเนี่ย
เอ๊ะเมื่อกี้นี่จะพูดว่ายังไงนะ
คือหม่อมฉันบอกว่าอาหารก็มีมากมายไม่ถูกใจพระธิดาเลยเหรอพี่คะ
ชะ
เออนั่นนะสิลูกพ่อว่าอาหารก็อย่างดีเลยนะแล้วลูกอยากจะกินอะไรเหรอจ๊ะ
หม่อมฉันอยากจะกินแต่มะ
งั้น มะ ขึ้นต้นด้วยมะใช่ไหม
เพคะ
งั้นก็เป็นมะม่วงเลย
ผิดเพคะไม่ใช่มะม่วง
มาดันสิแน่นอนเลย
ผิดอีกนั่นแหละไม่ใช่มะดันเมียวมะเหมียวนะไม่มีนะถุงทอง
งั้น มะเขือแล้วกัน
<laughs> ถูกต้องเลยเพคะเสด็จพ่อมะเขือเพคะ
ชัยโยแจ็คพอตแตก <laughs> โอ้ย